พุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติ และธรรมและวาทธรรมของปรมาจารย์ฮวงโปอาจารย์ไว้หลางนะครับ วันนี้ก็ ยังคงเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าวาทะ ธรรมของปรมาจารย์ไว้หลาง ตอนที่หกนะครับ ต่อจากตอนที่ห้าเมื่อวานนี้ ขอเริ่มต้น ตอนที่หกดังนี้นะครับ ความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก พระสังฆปรินายกไว้หลางได้แสดงธรรมเรื่องความไม่เป็น ไปตามอำนาจของวิตก ดังปรากฏอยู่ในหนังสือสูตรของไว้หลาง สำนวนแปลจากภาษาอังกฤษของท่านพุทธทาส ภิกขุ ที่อ้างถึงแล้วซึ่งมีเนื้อหาสาระดังนี้ ท่านผู้โกงแก่เรียนทั้งหลายมันเป็นจารีตในนิกายทยานะฌานของเรา ในการที่จะถือเอาความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก ว่าเป็นผลที่เราจำนงหวัง อีกทั้งการถือเอาความไม่ตกอยู่ภายใต้ วิสัยของอารมณ์ว่าเป็นมูลรากอันสำคัญ นอกจากนี้การถือเอาความไม่ข้องติดว่าเป็นหลักหรือต้นตออันเป็นประธานสำคัญ สำหรับความไม่ตกอยู่ภายใต้วิสัยของอารมณ์นั้น หมายถึงความไม่ถูกอารมณ์ดึงดูด เอาไปในเมื่อได้สัมผัสกับ กันเข้ากับอารมณ์ ส่วนถ้อยคำที่ว่าความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตกนั้น หมายถึง ความไม่ถูกรากเอาไปโดยความคิดอันแตกแยกอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะที่กำลังบำเพ็ญภาวนาทางจิต เช่นเดียวกับคำว่าความไม่ข้องติดนั้น หมายถึงลักษณะเฉพาะแห่งจิตเดิมแท้ของเรานั่นเอง สิ่งทุกสิ่งที่เป็นนามธรรมทั้งปวงเช่น ความดีหรือความเลวความสวยงามหรือความน่าเกลียดเป็นต้น ควรจัดเป็นของว่างอย่างเดียวกัน แม้ในขณะที่โต้เถียงและทะเลาะวิวาทเราก็ควรจะประพฤติต่อเพื่อนและต่อศัตรูของเราอย่างเดียวกัน และไม่มีการนึกคิดถึงการแก้เผ็ดหรือการแก้แค้น ในการฝึกความนึกคิดของตนเองจงปล่อยให้อดีตเป็นอดีตถ้าเราเผลอ ให้ความคิดปรุงแต่งของเราที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตมาจับติดต่อกันเป็นห่วงโซ่แล้ว ก็หมายความว่าเปรียบเสมือน เราจับตัวเองใส่กรงขัง ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ยอมให้จิตของเราคล้องติดอยู่ในสิ่งใดๆ เราจะบรรลุถึงความหลุดพ้น เพื่อผลอันนี้เราจึงถือเอาความไม่คล้องติดว่าเป็นหลักหรือต้นตอ อันเป็นประธานสำคัญ การทำตัวเองให้เป็นอิสระจากการถูกดูดดึงไปตามอารมณ์ภายนอกนี้ สมมุติเรียกขานว่าความไม่ตกอยู่ในใต้ วิสัยของอารมณ์ เมื่ออยู่ในฐานะที่จะทำได้ดังนั้น สภาพธรรมที่มีในเราก็จะบริสุทธิ์ เพื่อผลอันนี้เราจึงถือเอาความไม่ตกอยู่ภายใต้วิสัยของอารมณ์ ว่าเป็นมูลรากฐานอันสำคัญในการดำรงจิต เพื่อให้เป็นอิสระจากอำนาจของกิเลสในทุกลักษณะ ของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เหล่านี้เรียกว่าความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก จิตของเราลอยอยู่ สูงเหนือสิ่งต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่แวดล้อมเรา และในทุกกรณี เราไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นมามีอิทธิพลครอบงำจิตเดิมแท้ของเรา การที่จิตของเราทำหน้าที่ของมันตามธรรมชาติเช่น ความคิดนึกปรุงแต่งไปตามธรรมชาติเป็นต้น แต่ว่ามันเป็นความผิดอย่างใหญ่หลวงในการบีบบังคับจิต ด้วยความมุ่งหมายที่จะไม่ให้คิดเรื่องราว ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าในการบังคับเช่นนั้นแม้เราจะทำได้สำเร็จและหากเราดับจิตลงไปในขณะนั้นเราก็คงยังต้องเกิดใหม่ตามสมมุตินะครับ ในภพใดภพหนึ่งเช่นเดิม บรรดา ท่านผู้เดินทาง ทั้งหลาย ขอ บอกกับท่านว่ามันเป็นความชั่วอย่างพอตัวทีเดียวสำหรับคนที่ทำความผิดพลาดให้เกิดขึ้น เนื่องมาจากไม่เข้าใจความหมายของบัญญัติข้อนั้น และมันจะเป็นความชั่วมากขึ้นไปเพียงใดอีก ในการเล้าใจเพื่อให้ผู้อื่นพากันทำตามเสมือนผู้นั้นเป็นบริวารของตน เมื่อหลงเสียแล้วเขาก็มองไม่เห็นอะไรและยิ่งกว่านั้นเขายังแถมเป็นผู้กล่าวตู่พระพุทธวจนะ อยู่ตลอดกาลเป็นนิจด้วย เหตุฉะนั้นแหละเราจึงถือเอาความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตกว่าเป็นผลที่จำนงหวังของเรา ขออธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกเล็กน้อย ว่าทำไมเราจึงถือเอาความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตกมาเป็นผลที่จำนงหวังของเรา เพราะเหตุว่ามีคนเขาบางประเภท ได้โอ้อวดว่าเห็นแจ้งจิตเดิมแท้แต่ก็กำลังถูกอารมณ์ที่แวดล้อมลากเอาตัวเอาไป เนื่องเพราะความวิตก ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตของเราของเขา ถูกแวดล้อมอยู่ด้วย ทิฏฐิหรือความเห็นผิด อันเป็นกระแสแห่งความหลงและกระแสแห่งกิเลสทุกๆชนิด พึงเข้าใจอีกว่าในจิตเดิมแท้ ภายในวงเล็บซึ่งเป็นตัวสำแดงแห่งความว่างนั้น ไม่มีอะไรสำหรับให้ใครบรรลุถึงได้ สิ่งใดได้เลยเพราะฉะนั้น การที่เอ่ย อ้างว่ามีการบรรลุถึงหรือเข้าใจอะไรอย่างแจ่มแจ้งสมบูรณ์ต่อสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมทั้งปวงเช่น กล่าวพล่อยๆถึงความดีความชั่วเป็นต้นเหล่านี้เหล่านั้นล้วนแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิและเป็นกิเลสทั้งสิ้น เพื่อผลอันนี้เองเราจึงได้ถือเอาความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตก ซึ่งก็คือความคิดปรุงแต่งซึ่งทุกสิ่ง ที่จิตคิดนึกปราศจากความจริงหรือความเท็จ ทั้งสิ้นนั่นเอง ว่าเป็นผลจำนงหวังในนิกายของเรา เกี่ยว กับเรื่องความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตกอะไรเล่าเป็นสิ่งที่ควรสลัดเสียให้สิ้นเชิง อะไรอะไรเล่าที่ควรจะปักใจของเราไปลงไป เราควรสลัดของที่เป็นคู่คู่อย่างตรงกันข้าม ต่อกันเสียให้สิ้นเชิงพร้อมทั้งอกุศลจิตเจตสิก หรือความคิดปรุงแต่งในทางร้ายทุกๆอย่าง เราควรปักใจของเราลงไปที่ภาวะที่แท้ของตถาตา ความเป็นอย่างนั้นอย่างเดียว เป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะเหตุว่าตถาตานั่นแหละ เป็นตัวแท้ของวิตก และวิตกเป็นผลแห่งการไหวตัวของตถาตา ตถาตาแปลว่าความเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ตัวแท้ของตถาตาซึ่งเบ่งบานขึ้น ถึงระดับ เด่นชัดแจ้งนั้นต่างหากที่ทำให้วิตกนั้นเกิดขึ้นหาใช่เพราะอวัยวะสำหรับรู้สึกอารมณ์นั้นๆไม่ ตถาตาย่อมทรงไว้ซึ่งคุณลักษณะของตัวมันเองฉะนั้นมันจึงสามารถให้กำเนิดแก่วิตก ปราศจากตถาตาเสียแล้ว อวัยวะสำหรับรับรู้อารมณ์และอารมณ์นั้นย่อมสลายลง ทันที เพราะเหตุใดที่คุณลักษณะของตถาตา ต่างหาก ที่ให้กำเนิดแก่วิตกฉะนั้น อวัยวะสำหรับรู้สึกอารมณ์ต่างๆของเราไม่จำเป็นต้อง พลอยด่างพร้อย หรือเศร้าหมองไปด้วยในทุกเหตุเหตุการณ์ในทุกๆเหตุการณ์ แม้ว่ามันจะเป็นผู้ทำหน้าที่ดูการฟังการสัมผัสการรู้ก็ตาม และตัวสภาวะแท้ของเราก็อาจจะยังแสดงตัวให้ปรากฏได้ทุกเวลา ด้วยเหตุนี้พระสูตรบางพระสูตรที่พระเจ้าทรงสอนจึงกล่าวว่า ผู้ที่คล่องแคล่วในการแยกแยะธรรมลักษณะนานาประการเพื่อความเข้าใจอันถูกต้องได้จักเป็นผู้ตั้งอยู่อย่างไม่โง่เงียนคลอนแคลน ในธรรมอันเอก กล่าวคือดินแดนอันสงบเย็นของพระอริยะหรือนิพพาน สรุปว่าหลักธรรมคำสอนที่ว่าด้วยสมาธิและปัญญาหรือปรัชญานั้น คือการประจักษ์แจ้งว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หรือจิตเดิมแท้ของเรานั้นๆปราศจากมลทินปราศจากบริสุทธิ์ปราศจากความโง่ปราศจากความเฉลียวฉลาด จึงไม่ต้องปฏิบัติหรือฝึกอบรมจิตให้เป็นสมาธิและไม่ต้องฝึกฝนอบรมจิตให้เกิดปัญญาแต่อย่างใดทั้งสิ้น ขอย้ำว่า หลักธรรมคำสอนทั้งหลายทั้งปวงของพระ สังฆนายกเว่ยหลางหรือหุยเนิงไม่ว่าจะเป็นคำสอนที่เกี่ยวกับสมาธิและปรัชญาหรือเรื่องอื่นใดก็ตามหลักธรรมคำสอนของท่านก็ไม่เคยหันเหไปจากภาวะที่แท้แห่งจิต หรือจิตเดิมแท้ เฉพาะอย่างยิ่งหลักธรรมคำสอนของท่านนั้นล้วนแต่เกิดจากการที่ท่านได้ตระหนักรู้ ด้วยปัญญาญาณของท่านเองทั้งสิ้น ท่านมิได้กล่าวสอนจากความรู้หรือความจำที่เรียกว่าสัญญา คือความจำได้หมายรู้ จากการที่ท่านได้ศึกษาจากผู้อื่น หมายความว่าท่าน มิให้ผู้ฟังมุ่งแต่ความเข้าใจ หรือการจดจำจากตำราหรือจากคำที่เป็นตัวหนังสือแต่อย่างเดียว สรุปว่า วาทธรรมของปรมาจารย์เว่ยหลางที่สุขุมลุ่มล้ำเลิศก็คือ ทุกคนมีศักยภาพแห่งการตรัสรู้ สามารถบรรลุธรรมได้เท่าเทียมกัน หมายความว่าปัญญาที่ทำให้มนุษย์บรรลุถึงการตรัสรู้มีอยู่ในตัวเราทุกคนแล้ว แต่เนื่องเพราะอวิชชาหรือความไม่รู้หรือความมืดบอดทางปัญญาครอบงำจิต ของเราไว้ จึงอาจไม่มองเห็น จึงไม่อาจมองเห็นมันด้วยตัวเองจนต้องเที่ยวแสวงหาจากผู้อื่นที่เขาเห็นแจ้งแล้ว จบ ข้อที่ว่า ความไม่เป็นไปตามอำนาจของวิตกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวใหม่หัวข้อใหม่ชื่อจิตเดิมแท้ บริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับ จิตเดิมแท้บริสุทธิ์อยู่แล้ว หลักธรรมคำสอนของพระสังฆนายกเว่ยหลางที่มีคุณค่าและมีความสำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งก็คือ หลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวกับการเจริญกรรมฐาน ภาวนาหรือมรรควิธีนั่งฌานตามที่ชาวพุทธนิกายเถรวาทหรือตามที่มีผู้อ้างว่าตนปฏิบัติ ธรรมกระทำ และสอนกันอยู่ในยุคนั้น ปรมาจารย์ เว่ยหลาง อธิบายว่า ไม่ใช่เป็น ว่า ไม่ใช่เป็นมรรควิธีที่ต้องกำหนดไปที่จิต ที่คิดปรุงแต่งและไม่ใช่กำหนดไปที่ความบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้ อีกทั้งไม่ใช่พยายามที่จะทำให้จิตบรรลุ จิตหยุดนิ่งปราศจากการเคลื่อนไหวหรือไม่ใช่ทำให้จิตหยุดคิดนึกปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ นั่นก็หมายความว่าเพียงแต่ตระหนักรู้ว่าจิตคิดปรุงแต่งนั้นคือธรรมชาติของจิต หรืออาจจะกล่าวว่าพฤติกรรมแห่งจิตดังนั้นจึงได้เปรียบ สภาวธรรมแห่งจิตที่คิดปรุงแต่งว่าเปรียบประดุจดังมายา หมายถึงทุกสิ่งที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งล้วนเป็นมายาคือสภาวธรรมที่ไร้ความจริง ที่กลับกรอกหลอกลวงทั้งสิ้น ปรมาจารย์เว่ยหลางยังกล่าวสอนอีกว่าเราต้องหาโพธิหรือการตรัสรู้ในใจของเราเอง นั่นเป็นเพราะในจิตเดิมแท้ของเราไม่มีโพธิแล้ว นั่นเป็นเพราะในจิตเดิมแท้ของเรามีโพธิอยู่แล้วนะครับ พระอาจารย์เว่ยหลางยังกล่าวย้ำว่าเมื่อธรรมชาติเดิมแท้ ของจิตหรือจิตเดิมแท้นั้นบริสุทธิ์อย่างแท้จริงอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่ต้อง ดังนั้นจึงไม่ต้องทำให้จิตเกิดความบริสุทธิ์อีกตรงกันข้ามหากเรามุ่งมั่นต่อตัณหาที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์ก็ดีหรืออกุศลวิตกที่ทำให้จิตบริสุทธิ์ก็ดีล้วนแต่ทำให้ความบริสุทธิ์ของจิตถูกบดบังด้วยความคิดปรุงแต่งของเราเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ หากเมื่อใดจิตของเราคิดปรุงแต่งด้วยการไปพัวพันกับอารมณ์บนภายนอกก็จะทำให้ภายในจิตของเราบังเกิดความปั่นป่วน หวั่นไหวไม่มั่นคง หากเมื่อใดจิตหลุดพ้นจากการพัวพัน กับอารมณ์ภายนอกแล้วเมื่อนั้นจิตก็จะตั้งอยู่อย่าง สันติสานตินะครับสงบนิ่งไม่หวั่นไหวและมั่นคงยิ่ง จึงพิสูจน์ได้ว่าจิตเดิมแท้ของเรานั้นคือจิตที่มีความบริสุทธิ์ และตามธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมจิตของเราจึงปั่นป่วนและหวั่นไหวพระอาจารย์ไว้หลังอธิบายว่าเพราะเรายอมให้อารมณ์ซึ่งแวดล้อมอยู่ เราอยู่ลากเอาตัวเราไปดังนั้นผู้ที่สามารถปฏิบัติ โทษครับผู้สามารถรักษาจิต ของตนไว้ ไม่ให้ปั่นป่วนหรือหวั่นไหวได้แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมชนิดไหนนั่นแหละ ชื่อว่าเราได้เป็น ได้บรรลุถึงสมาธิ ปรมาจารย์ไว้หลางยังกล่าวอีกว่าการเป็นอิสระไม่พัวพันกับอารมณ์ภายนอกทุกอย่างชื่อว่าทยานะฌานหรือฌาน การบรรลุถึงสารติภายในเรียกว่า สมาธิ เมื่อใดเราดำรงจิตให้อยู่ในสมาธิเมื่อนั้นก็จะมี ก็จะชื่อว่าเราอยู่เราได้บรรลุถึงทยานะและสมาธิ ข้อความในโพธิสัตว์ศีลสูตรกล่าวไว้ว่าธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นเป็นของบริสุทธิ์แท้จริงอยู่แล้ว ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายทยานะหรือฌานหรือเซน ทั้งนี้พระสังฆนายกไว้หลางได้แสดงธรรมเทศนาแก่ผู้มาชุมนุมณแห่งวิหารไทฟัน นครกวางตุ้งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ กล่าวสำหรับเนื้อหาสาระสำคัญ เกี่ยวกับ เรื่องทยานะฌานหรือเซนที่เสนอต่อท่านผู้อ่านนั้น กล่าวสำหรับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องฌาน หรือทยานะหรือนิกายเซนนั้น นิกายเซนที่จะเสนอต่อท่านผู้อ่านนั้นผู้เขียนได้ ผู้อ่าน ผมได้รวบรวมเรียบเรียงมาจากหนังสือชื่อสูตรของไว้หลาง สำนวนแปลภาษาอังกฤษของพุทธทาสภิกขุเป็นหลักดังที่พระสังฆนายกไว้หลางได้แสดงธรรมเทศนาแก่ผู้ มาชุมนุมดังกล่าวข้างต้นโดยมีเนื้อหาสาระสำคัญดังต่อไปนี้ ในระบบการเจริญกรรมฐานภาวนาหรือการหรือมรรควิธีการนั่ง ญาณของของเรานั้นเรามิได้กำหนดลงไปที่จิต วงเล็บปัจจุบันซึ่งแตกต่างตรงกันข้ามกับจิตเดิมแท้ หรือเราไม่ได้กำหนดลงไปที่ความบริสุทธิ์หรือเราไม่ หรือว่าเราจะไปจับเอาตัวจิตว่าต้องหยุดนิ่ง ที่จิตปราศจากความเคลื่อนไหวในทุกประการก็หาไม่ได้หรือก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในการกำหนดจดจ่อลงไปที่จิตนั้น ก็ไม่ควรทำเพราะจิตนั้นไม่ใช่มีสภาวะหรือมีลักษณะใดซึ่งหมายความว่า จิตไม่ใช่เป็นของมืดมัวหรือไม่ใช่สิ่งสดใสหรือประภัสสรมาก่อนแล้ว เมื่อเราประจักษ์แจ้งหรือมองเห็นชัดแจ้งว่าจิตก็เป็นเพียง ตัวมายาตัวหนึ่งเท่านั้นก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะไปจดจ่อกับมันและไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรที่กำหนดจิตได้ หากบอกว่าต้องกำหนดลงไปที่ตัวบริสุทธิ์ของจิตแต่แท้จริงแล้วสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตก็บริสุทธิ์อย่างแท้จริงตามธรรมชาติอยู่แล้ว และตลอดเวลาที่เราขับไล่อกุศลจิตวิตกออกไปเสียจากจิตอย่างสิ้นเชิง มันก็ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในจิตอีกต่อไปที่หลงเหลืออยู่คือความสุดอย่างเดียวเท่านั้น นั่น เป็นเพราะกุศลวิตกแห่งจิตนี้เองที่บดบังจิตเดิมแท้ของเราให้หม่นหมองหรือเปรตเปื้อนความเศร้าหมองยิ่งกว่านั้นหากเราเพ่งจิตหรือกำหนดลงไปที่ความบริสุทธิ์แห่งจิตของเราก็มีแต่จะสร้างอวิชชาซึ่งเป็นผลผลิตของจิตคิดปรุงแต่งอันใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง คืออวิชชาแห่งความบริสุทธิ์ของจิต เพราะเหตุที่อวิชชาเป็นสิ่งที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยและอวิชชานั้นไร้ตัวตนจึงเป็นความเขลา ที่เราจะไปอิงอาศัยมันเพราะตัวความบริสุทธิ์นั้นไม่มีละมาสันฐานหรือไร้รูปลักษณ์หรือไม่มีรูปร่างแต่มีบางคนที่อุตริ ถึงกับประดิษฐ์ว่ารูปลักษณ์ของความบริสุทธิ์ขึ้นมาจากนั้นก็กุลีกุจออยู่กับสิ่งที่ตนสร้างขึ้นในฐานะเป็นปัญหาสำคัญของความหลุดพ้น ผู้ใดยึดถือหรือเชื่อต่อหลักความคิดเช่นนี้ผู้นั้นก็จะกลายเป็นผู้ขับไล่ไสส่งความบริสุทธิ์ที่ตนมีอยู่ตามธรรมชาติอีกทั้งถูกพันธนาการจากความบริสุทธิ์ที่ตนสร้างขึ้นเสียเอง ดังนั้นจิตเดิมแท้ของผู้นั้นก็จะถูกทำให้เศร้าหมองไปเพราะเหตุนั้น ถ้าสำหรับพวกที่ฝึกฝนตนอยู่กับความมั่นคงหรือความแน่วแน่ไม่หวั่นไหวนั้นแม้จะได้เผชิญกับ คนทุกชนิดเขาก็ยังเป็นผู้ที่ไม่รู้หรือไม่เข้าเห็นความผิดของผู้อื่นอยู่เสมอ เขาก็ไม่มีอะไรวิตกวิปริต เขาไม่มีอะไรที่จะวิปริตผิดแผกไปจากเดิม เมื่อใดเราเพ่งมองผู้อื่นแล้วก็ไม่สามารถ พบเห็นว่าผู้นั้นเป็นคนมีบุญหรือบาป มีความดีหรือความชั่วเพราะลักษณะเช่นนี้ คือลักษณะที่ผู้คนให้ ค่าให้ความหมายหรือสมมุติทั้งสิ้นผู้ใดเข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นมายาและเป็นสิ่งสมมุติของมนุษย์หรือเป็นสื่อความหมาย ไม่ใช่ความจริงแท้แต่อย่างใดผู้นั้นย่อม พูดถึงนรกนะครับ พูด ส่วนผู้ที่จิตยังไม่บอดนั้น อาจสงบเฉพาะทางกายและภายนอกแต่เผย ริมฝีปากหรือพูดออกมาเท่านั้นเขาก็จะติชมหรือวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นเช่นเรื่องบุญบาปความสามารถความอ่อนแอความดีหรือความชั่วของคนเหล่านั้นเป็นต้น แน่นอนว่าการเฉยเฉยออกไปจากสัมมาปฏิบัติเช่นนี้มิใช่แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจิตเดิม จิตก็จดจ่อหรือง่วนอยู่กับจิตของตนหรือพยายามที่จะเพ่งพินิจความบริสุทธิ์แห่งจิตก็ล้วนแต่ กลายเป็นสิ่ง ทำให้สะดุด หรือสิ่งกีดขวางหนทางปฏิบัติที่ถูกต้องด้วย เหมือนกันนะครับจบ ต้นอันต่อนิดครับต้นดีครับ ปรมาจารย์เว่ยหลางยังชี้ให้เห็นว่าสาเหตุที่ทำให้ความแตกต่าง ระหว่างปุถุชนคนธรรมดากับพระพุทธเจ้าก็เพราะคนหนึ่งถูกอวิชชาครอบงำจึงมองไม่เห็นจิตเดิมแท้ทั้งทั้งที่จิตเดิมแท้ก็มีอยู่ส่วนคนอีกคนหนึ่งสามารถเปลื้องวิชาออกไปได้และจิตประจักษ์แจ้งต่อจิตเดิมแท้อย่างชัดเจนปรมาจารย์เว่ยหลางยังกล่าวว่าผู้ที่ถูกความโง่เขลาครอบงำมองไม่เห็นจิตเดิมแท้จึงจัดว่าเป็นคนสามัญผู้ที่จิตสว่างไสวมองเห็นจิตเดิมแท้ของตนคนนั้นเรียกว่า อริยสงฆ์อริยเจ้า หรือพระเจ้าองค์หนึ่งนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จบ ไปหนึ่งหนึ่ง หนึ่งตอนนะครับ แล้วก็ สองตอนนะครับวันนี้ได้อีกตอนหนึ่ง จบไปแล้วสองตอนนะครับ พรุ่งนี้ก็ จะมาต่อเรื่องจิตเดิมแท้บริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้เช่นเดิมนะครับ ท่านที่ฟังแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นหรืออยากจะสอบถาม ธรรมะ แบบ แบบเซนนะครับพุทธแบบเซน ที่ผมอ่านที่ผมพูดทั้งหมดนี้ติดต่อผมได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หกนะครับศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้าและศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หกนะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ